ครับ กลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมนายเฉลิมพงษ์แสงดีครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต2พรรคประชาชนครับก็วันนี้จะมาแถลงข่าวนะครับในเรื่องของการบุกรุกที่นสรหรือที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์แหลมพรหมเทพนะครับมีการก่อสร้างอาคารนะครับที่บุกรุกที่สาธารณะครับทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์แหลมพรหมเทพนะครับจากข้อมูลครับและปัญหาที่ประชาชนในพื้นที่นะครับได้ร้องเรียนผมเข้ามาครับว่ามีการก่อสร้างผิดกฎหมายในพื้นที่สาธารณะที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์แหลมพรหมเทพตำบลราไวย์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนั้นครับว่ามีการก่อสร้าง อาคารน็อกดาวน์สำเร็จรูปนะครับจำนวน7หลังคาเรือนนะครับพร้อมคนงานและบริษัทผู้รับจ้างได้นำเครื่องจักรนะครับไปไถที่หรือว่าปรับที่เพื่อเตรียมการก่อสร้างจากข้อมูลครับมีเอกชนรายใหญ่ครับพยายามที่จะเวนคืนที่ดินของพี่น้องประชาชนทางเข้าของบริษัทเอกชนนะครับแล้วจ่ายเงินให้หลังคาละ1ล้านบาทโดยหัก 300,000 บาทครับในการซื้อที่ดินแล้วก็หัก 250,000 บาทในการสร้างบ้านและ ค่าดำเนินการขอบ้านเลขที่อีก 30,000 บาท โดยทำการบุกรุกที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ครับเพื่อให้ประชาชนที่อยู่บดบังทางเข้าของบริษัทเอกชนขึ้นไปอยู่นะครับผมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับด้วยตนเองก็พบปัญหาครับว่ามีการบุกรุกพื้นที่จริงนะครับทำให้พื้นที่สาธารณประโยชน์ดังกล่าวได้รับความเสียหายนะครับชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากครับซึ่งควรไม่เกิดปัญหานี้นะครับแต่เพราะความมักง่ายของผลประโยชน์ของนายทุนและอาจได้รับใต้โต๊ะหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปิดหูปิดตานะครับไม่ตรวจสอบดูแลการก่อสร้างออกมาได้อย่างไรครับนายทุนครับเหล่านี้ครับจึงไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับเลยทำกันอุกอาจนะครับในขณะที่ผมได้ลงพื้นที่สำรวจก็มีการกำลังก่อสร้างเตรียมขึ้นโครงสร้างใหม่ๆชัดเจนนะครับและไม่มีท่าทีว่าจะหยุดการบุกรุกพื้นที่เลยนะครับผมจึงอยากฝากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าท่านจะทราบหรือไม่ทราบครับ พอมีประชาชนแจ้งเข้าไปครับรวมถึงตัวผมเองก็ต้องเข้าไปตรวจสอบเรื่องเหล่านี้ครับไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำทำไมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจึงไม่รีบไปดูแลในพื้นที่ป่าสงวนในพื้นที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ครับปล่อยให้มีการ บุกรุกเพิ่มเติมต้องรอให้ประชาชน มาวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมในจังหวัดภูเก็ตก่อน สุดท้ายนี้ก็อย่างไรดีครับก็ต้องขอบคุณนะครับทางนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลราไวย์ครับคุณเทมไกรทัศน์ครับที่ได้ออกคำสั่งระงับการก่อสร้างในขณะนี้ครับแต่หากหยุดการก่อสร้างได้ เบื้องต้นนะครับและต้อง นำเรียนว่าต้องแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกที่ของหลวงและฝากให้ท่านช่วยตรวจสอบยังมีอีกหลายพื้นที่นะครับในจังหวัดภูเก็ตก็มีทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์เขาขาดตำบลวิชิตนะครับจาก 2,000 ไร่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 800 ไร่ครับขณะที่เจ้าหน้าที่รางวัดที่ดินครับก็ยังทำการรางวัดเพื่อวางแบบขึ้นแบบรูปแบบแผนที่อยู่นานมากครับแต่ปัจจุบันครับก็ยังมีการบุกรุก อยู่อีกเยอะครับก็ต้องฝากถึงผู้ว่าราชการจังหวัด ภูเก็ตคนใหม่ครับผู้ว่าเซมเบ้นะครับว่าต้องช่วยตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวนะครับที่เป็นทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ไม่ให้ป่าของภูเก็ตต้องตกไปอยู่ในมือของนายทุนครับ ครับผมครับ มีคำถามไหมครับ มีนะครับขอบคุณครับ